คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมา100นะครับเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับผม ก็จะขอไล่เบสไปเลยนะครับแบบสวยๆนะครับอย่างละ20รอบนะครับวัยรุ่นรู้เรื่อง ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในช่อง V2 นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้นะครับแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนยังไงก็คอมเมนต์บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นรู้เรื่อง อ่ะโอเคขอสวยๆนะครับ เอาสวยงามครับ โอเคจัดไปนะครับขอมาแบบเต็มกระเบียว ก็คลิปนี้นะครับผมให้นับตัว โบนัสแล้วกันนะครับนะว่าตัวโบนัสนะครับลงทั้งหมดกี่ตัวนะครับในคลิปนี้เลยนะ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับแล้วก็ทายมานะครับแล้วก็พร้อมชื่อเล่นด้วยนะครับนะ3คนแรกนะครับรับคนละ50นะครับนะคลิปนี้ให้3คนเลยนะครับ จัดไปครับวัยรุ่น ก็นับกันให้ดีๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับรีบจะผิดนะส่วนมากนะ ความไวไม่ใช่อุปสรรคนะครับต้องถูกด้วยนะครับอ่ะโอเค <coughs> ไม่พูดเยอะนะเจ็บคอนะครับ <laughs> ก็ตัวโบนัสนะครับทั้งหมดมากี่ตัวนะครับในคลิปนี้เนาะ ไม่ยากนะครับแต่ต้องนับดีๆนะครับ อ่ะโอเค โอ้โหปักปอบก็จบวันที่112นะครับ อ่ะมาอีกหนึ่งตัวเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> พิกวินเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไปกดติดตามช่องเกม PG ด้วยนะครับวัยรุ่นใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเกม PG นะครับก็ฝากด้วยนะครับวัยรุ่นแมงกระพรุนไฟหรือว่าวัยรุ่นบิกาจูนะครับ อ่ะโอเคมาอีกแล้วหนึ่ง ก็ฟังกันดีๆนะครับผมให้นับตั้งแต่หัวคลิปเลยนะตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะครับยันจบคลิปนะครับว่ามันมาทั้งหมดกี่ตัวนะตัวโบนัสนะ อ่ะโอเค โอ้โหบักปรอบแล้วก็กิจกรรมซองก็มีเหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเครู้เรื่องนะฮะ โอ้ยเกินไปวะนะเกินไปโอ้โหมาวะ เอาแล้วเอามาอีกตัวหนึ่งนะครับ บางคนก็อาจจะกดคูณ2อาจจะบางคอมโบมันอาจจะไวมองไม่เห็นนะครับ อ่ะโอเคนับแบบยาวๆนะครับ <laughs> โอเคหวานเจี๊ยบนะครับเหมือนแกล้งคนดูนะครับ โอ้โห โอเค <coughs> มาอีก2 <coughs> ขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคนะครับก็ได้มา4 free spin นะครับไปรุ่นเอาเต็มคาราเบลครับ โอ้โห เกินไปวะนะ อ่ะไปกันอีกนะครับ20รอบนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับจังหวะนี้ก็ได้มา4 free spin นะครับผมนะอ่ะถือว่าสวยอยู่นะรู้เรื่อง โอ้โหเอาแล้วไง โอ้ยเกินไปกว่านาเกินไป เฮ้ยสวยสวย อ่ะโอเคนะครับ240นะครับจังหวะนี้เนาะอ่ะเต็มคาราเบล ก็จบกันมาที่350นะครับไปรุ่นอ้าวได้อยู่นะครับ เกือบไปเลยไหมล่ะ โอ้ยเกินไปกว่านาเกินไป อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับผมขอมาสวยๆหน่อยนะครับเอาหมาว่ะ เฮ้ย free spin โอ้โห นึกว่าจะมาอีกรอบนะครับสำหรับ free spin เนาะวัยรุ่นนะเอ้าโบนัสมาอีก3นะครับจังหวะนี้เนาะอ่ะสวยงามครับผมจัดแบบเต็มคาราเบลนะครับนับมาถึงตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ <laughs> เอาเรื่องมาเรียบร้อย โดนไปอีกนะครับ <coughs> หัวจะปวด ขอไปจริงๆนะทุกคนนั้นน้ำลายเหนียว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 มากเลยนะคลิปนี้ปาก <laughs> อ่ะโอเค โอ้โห บักปอบมึงเอ้ย ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็พันสิงโตจบกันมาที่ 570นะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเคแน่นอนนะครับ ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับวัยรุ่นก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าด้วยทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบ